สำหรับเรื่องราวความเป็นมาของนางสงกรานต์นั้น มีบันทึกไว้บนจารึกที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม กล่าวตามพระบาลีฝ่ายรามัญว่า ครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีเศรษฐีคนหนึ่งรวยทรัพย์แต่ไม่มีบุตรไว้สืบสกุล โดยบ้านของเศรษฐีคนนี้ตั้งอยู่ใกล้กับบ้านนักเลงสุราที่มีบุตรสองคน วันหนึ่งนักเลงสุราต่อว่าเศรษฐีที่ไม่มีบุตร จนกระทั่งเศรษฐีน้อยใจ จึงได้ไปบวงสรวงพระอาทิตย์ พระจันทร์ ตั้งจิตอธิษฐานขอบุตร แต่แม้ว่าเศรษฐีจะตั้งจิตอธิษฐานอยู่นานกว่า3 ปี ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีบุตร
กระทั่งวันหนึ่ง เป็นช่วงที่พระอาทิตย์ยกขึ้นสู่ราศีเมษ เศรษฐีได้พาบริวารไปยังต้นไทรริมน้ำ พอไปถึงก็ได้นำข้าวสารลงล้างในน้ำ7 ครั้ง แล้วหุงบูชาอธิษฐานขอบุตรกับรุกขเทวดาในต้นไทรนั้น รุกขเทวดาเห็นใจเศรษฐี จึงเหาะไปเฝ้าพระอินทร์ ไม่ช้า พระอินทร์ก็มีเมตตาประทานเทพบุตรให้องค์หนึ่ง นามว่าธรรมบาล ลงไปปฏิสนธิในครรภ์ของภรรยาเศรษฐี ไม่ช้า เทพบุตรก็คลอดออกมา เศรษฐีจึงตั้งชื่อให้กุมารน้อยนี้ว่า ธรรมบาลกุมาร และได้ปลูกปราสาทไว้ใต้ต้นไทรให้กุมารนี้อยู่อาศัย
เวลาผ่านไป ธรรมบาลกุมารโตขึ้นได้เรียนรู้ภาษานก และเมื่ออายุ7 ขวบก็ได้เรียนไตรเพทจบ ธรรมบาลกุมารจึงได้เป็นอาจารย์บอกมงคลต่างๆแก่คนทั้งหลาย อยู่มาวันหนึ่ง ท้าวกบิลพรหมได้ลงมาถามปัญหากับธรรมบาลกุมาร3 ข้อ โดยตั้งเงื่อนไขไว้ว่าถ้าธรรมบาลกุมารตอบได้ก็จะตัดเศียรบูชา แต่ถ้าตอบไม่ได้จะตัดเศียรธรรมบาลกุมารเสีย ซึ่งปัญหาที่ท้าวกบิลพรหมถามธรรมบาลกุมารก็คือ ตอนเช้าราศีอยู่ที่ไหน ตอนเที่ยงราศีอยู่ที่ไหน และตอนค่ำราศีอยู่ที่ไหน
เมื่อได้ฟังคำถามดังนั้น ธรรมบาลกุมารไม่สามารถตอบได้ จึงขอผัดผ่อนท้าวกบิลพรหมไปอีก7 วัน ระหว่างนั้น ธรรมบาลกุมารก็ได้พยายามคิดหาคำตอบ กระทั่งล่วงเข้าวันที่6 ธรรมบาลก็ลงจากปราสาทมานอนอยู่ใต้ต้นตาล โดยคิดว่า หากไม่สามารถตอบปัญหานี้ได้ ก็ขอตายในที่ลับ ยังดีกว่าไปตายด้วยอาญาของท้าวกบิลพรหมปวง นับเป็นโชคดีที่ธรรมบาลกุมารสามารถฟังภาษานกได้ และบังเอิญบนต้นไม้นั้นมีนกอินทรีสองตัวเกาะทำรังอยู่ ธรรมบาลกุมารจึงได้ยินนกสองตัวผัวเมียสนทนากัน อยู่ในเรื่องของการออกไปหากินในวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เราจะไปหากินที่ไหนกันดี
พรุ่งนี้เราไม่ต้องออกไปหากินไกลหรอก ด้วยพรุ่งนี้ธรรมบาลกุมารจะต้องตัดศีรษะบูชาท้าวกบิลพรหมเนื่องจากตอบปัญหาของท้าวกบิลพรหมไม่ได้
น่าสงสารกุมารน้อยยิ่งนัก ท้าวกบิลพรหมก็ช่างถามปัญหาที่มนุษย์ยากเกินที่จะตอบได้ นกอินทรีตัวผู้รู้สึกหมั่นไส้นางนกอินทรีจึงได้บอกถึงคำตอบที่ท้าวกบิลพรหมถามธรรมบาลกุมารให้นางนกอินทรีได้รู้
ราศีแห่งมนุษย์นั้นจะสถิตอยู่ที่ร่างกายต่างวาระกันคือ เวลาเช้าสถิตอยู่ที่หน้า มนุษย์จึงต้องล้างหน้าทุกวัน เวลาเที่ยง ราศีสถิตอยู่ที่อก มนุษย์จึงต้องประพรมน้ำที่หน้าอก และเวลาค่ำสถิตอยู่ที่เท้า มนุษย์จึงต้องล้างเท้าก่อนนอน จึงจะพ้นจากอัปรีจันไรทั้งปวง
เมื่อได้ยินดังนั้น ธรรมบาลกุมารก็ได้จดจำสิ่งที่นกอินทรีพูดไว้ กระทั่งวันรุ่งขึ้น ธรรมบาลกุมารได้นำคำตอบดังกล่าวไปตอบกับท้าวกบิลพรหม เมื่อท้าวกบิลพรหมเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ท้าวกบิลพรหมจึงตรัสเรียกธิดาทั้งเจ็ดอันเป็นบาทบาจาริกาพระอินทร์มาประชุมพร้อมกัน แล้วบอกว่าจะตัดเศียรบูชาธรรมบาลกุมาร ตามคำท้าไว้ แต่ปัญหาก็คือพระเศียรของพระองค์หากตกไปอยู่ที่ใดก็จะเป็นอันตรายต่อที่นั่น
ท้าวกบิลพรหมได้สั่งเสียธิดาทั้งเจ็ดว่า 1. อย่าให้เศียรของเราตกถึงพื้นดินเป็นอันขาด เพราะถ้าตกเมื่อใดจะเกิดไฟบรรลัยกัลป์ล้างโลก 2. อย่าให้เศียรของเราตกอยู่ในมหาสมุทร มิฉะนั้นน้ำจะเหือดแห้งตลอดไป และ 3. อย่าทิ้งเศียรของเราลอยในอากาศ มิฉะนั้นจะทำให้ฝนแล้งตลอดไป ท้าวกบิลพรหมจึงสั่งให้นางทุงสะเทวีนำเอาพานทองมารองรับพระเศียร และให้ใช้เทพธิดาทั้งเจ็ดทำประทักษิณเวียนรอบเขาพระสุเมรุ แล้วเชิญเข้าประดิษฐานในถ้ำคันธชุลี ในเขาไกรลาส บูชาด้วยเครื่องทิพย์ชื่อว่าภัควดี ใช้เป็นที่ประชุมเทวดา และเมื่อครบกำหนด 365 วัน ซึ่งโลกสมมุติว่าเป็นปีหนึ่ง เวียนมาถึงวันมหาสงกรานต์ เทพธิดาทั้งเจ็ดของท้าวกบิลพรหมก็จะทรงพาหนะของตน ผลัดเวรกันมาเชิญพระเศียรของพระบิดาออกแห่ ทำเช่นนี้ทุกๆปี และเนื่องจากเทพธิดาทั้ง7ปรากฏตัวในวันมหาสงกรานต์เป็นประจำ จึงได้ชื่อว่า นางสงกรานต์ ส่วนท้าวกบิลพรหมนั้น ในก็คือพระอาทิตย์ เพราะกบิลหมายถึงสีแดง
นางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์ มีนามว่า ทุงษะเทวี ทรงพหุรัตทัดดอกทับทิม อาภรณ์แก้วปัทมราช ภักษาหารอุทุมพรหรือผลมะเดื่อ พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงสังข์ เสด็จมาบนหลังครุฑ แต่ทางล้านนามีความเชื่อว่าวันอาทิตย์ ชื่อ นางแพงศรี
นางสงกรานต์ประจำวันจันทร์ มีนามว่า โคลคะเทวี ทรงพาหุรัดทัดดอกปีบ อาภรณ์แก้วมุกดา ภักษาหารเตลังหรือน้ำมัน พระหัตถ์ขวาทรงขัน พระหัตถ์ซ้ายทรงไม้เท้า เสด็จมาบนหลังพยัคฆ์หรือเสือ ทางล้านนาจะมีความเชื่อว่าวันจันทร์ชื่อนางมโนรา
นางสงกรานต์ประจำวันอังคาร มีนามว่า รากษสเทวี ทรงพาหุรัดทัดดอกบัวหลวง อาภรณ์แก้วโมลา ภักษาหารโลหิต พระหัตถ์ขวาทรงตรีศูล พระหัตถ์ซ้ายทรงธนู เสด็จมาบนหลังวลาหะ หรือหมู แต่ทางล้านนาจะมีความเชื่อว่าวันอังคารชื่อนางรากษสเทวี
นางสงกรานต์ประจำวันพุธ มีนามว่า มณฑาเทวี ทรงพาหุรัดทัดดอกจำปา อาภรณ์แก้วไพฑูรย์ ภักษาหารนมเนย พระหัตถ์ขวาทรงเข็ม พระหัตถ์ซ้ายทรงไม้เท้า เสด็จมาบนหลังคัชรภะหรือลา แต่ทางล้านนาจะมีความเชื่อว่าวันพุธชื่อนางมันทะ
นางสงกรานต์ประจำวันพฤหัสบดี มีนามว่า กิริณีเทวี ทรงพาหุรัดทัดดอกมณฑา อาภรณ์แก้วมรกต ภักษาหารถั่วงา พระหัตถ์ขวาทรงขอช้าง พระหัตถ์ซ้ายทรงปืน เสด็จมาบนหลังคชสาร หรือช้าง แต่ทางล้านนาจะมีความเชื่อว่าวันพฤหัสบดี ชื่อนางงัญญาเทพ
นางสงกรานต์ประจำวันศุกร์ มีนามว่า กิมิทาเทวี ทรงพาหุรัดทัดดอกจงกลนี อาภรณ์แก้วบุษราคัม ภักษาหารกล้วยน้ำว้า พระหัตถ์ขวาทรงขัน พระหัตถ์ซ้ายทรงพิณ เสด็จมาบนหลังอหิงสา หรือกระบือ ทางล้านนาจะมีความเชื่อว่าวันศุกร์ชื่อนางลินโท
นางสงกรานต์ประจำวันเสาร์ มีนามว่า มโหธรเทวี ทรงพหุรัตทัดดอกสามหาว อาภรณ์แก้วนิลรัตน์ ภักษาหารเนื้อทราย พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงตรีศูล เสด็จมาบนหลังมยุรา หรือนกยูง แต่ทางล้านนามีความเชื่อว่าวันเสาร์ชื่อ นางสามาเทวี
รำนำร่ายรำเฮฮาถึงดาวพระศุกร์สนุกหนักหนาเย้ายวนวิญญา รมณ์ ริ่งเราพวกดาวพระศุกร์สมนามสมสุขสนุกพิรมอยู่ต่างโลกโชครวมรักทุกคนยังประจักษ์ฝากไมตรีรำวงอย่างนี้สุขสีชื่นชม เท่งปะเท่งปะเท่งปะมามาสุขใจหรือไทยรื่นรมรักชิดชมอารมณ์สุขเอ่ย มารำร้องเพลงลำนำร่ายรำเฮฮาถึงดาวพระศุกร์สนุกหนักหนาเย้ายวนวิญญา รมณ์ วิ่งเราพวกดาวพระศุกร์สมนามสมสุขสนุกพิรมอยู่ต่างโลกโชครวมรักทุกคนยังประจักษ์ฝากไมตรี รำวงอย่างนี้สุขสีชื่นชม เท่งปะเท่งปะเท่งปะ มามาสุขใจหรือไทยรื่นรมรักชิดชมอารมณ์สุขเอ่ย